ไม่มีตังค์ก็บอกกันได้บางคน20 บาทก็กินได้ ร้านผมเนี่ยมีลูกค้าตั้งแต่ระดับล่างถึงข้างบนเมื่อวันก่อนมีอดีตท่านผบ.สูงสุดอย่างเงี้ย คุณรู้จักสวัสดิ์เย็นติดล้อไหมอันนั้นเศรษฐีเลยนะอย่างเมื่อวานนะเขามากินเขาบอกถูกใจมาก ลูกค้าผมอ่ะคุณเจต เจ้าของพิพิธภัณฑ์โบราณอย่างเงี้ย แล้วก็มีพลเอกสิทธิ์ แล้วก็พลเอกวชิพลโทพี่ พลตรีฤทธิ์ แล้วก็การันตีด้วยว่าถ้าไม่อร่อยไม่ต้องจ่ายตังค์ให้ผม
ก่อนข้ามสะพานพระปิ่นเกล้านะคะเลี้ยวถนนเลนใน คนเยอะมาก สวัสดีค่ะต่ายอยู่หน้าคณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ อยู่ตรงเชิงสะพานพระปิ่นเกล้าตรงทางกลับรถ ตอนนี้ เกือบ10 โมงนะคะ โอ้คนเยอะมาก ร้านนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำนายฮัน ก๋วยเตี๋ยวต้มยำธรรมดา 45 พิเศษ 60 เกาเหลา 50 พิเศษ 60 เปิดอังคารถึงศุกร์ 9 โมงถึง 2 ทุ่ม เสาร์อาทิตย์ 7 โมงถึง 6 โมง หยุดวันจันทร์นะ มีเบอร์โทร รับบัตรคิว อ๋อได้ค่ะ ค่ะ อ๋อเจ้าของร้าน สวัสดีค่ะเจ้าของร้านนะคะ
ครับผมว่าไงครับ
ค่ะโอ้ลูกค้าเยอะอย่างนี้ตั้งแต่เดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์หน่อยนะคะ
ยังไม่เปิดร้านครับ ลูกค้ามารอประมาณ7 โมงครับ ลูกค้าไปรอที่บ้านก็มีนะครับเพราะว่าผมจัดที่บ้านแต่ผมไม่ได้ขายแต่ว่าเขาไปขอซื้อ ร้านเปิดจริงๆตอนแรกอะ7 โมงตอนนี้ทำไม่ทันครับตอนนี้ต้องเลทมาเป็น8:30ถึง9 โมงครับ
คนเยอะอย่างนี้ทุกวันไหมคะ
ทุกวันครับทั้งวันคิวยาวประมาณ2 ชั่วโมงครับ ขอโทษด้วยนะครับรอนานนิดเดียวครับขอโทษครับ ใครจะเอาอะไรแถมบอกผมนะครับรอนาน
ขอถามนิดนึงลูกค้าเยอะมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะนี่
ของผมจริงๆแล้ว เมื่อก่อนก็เต็มทุกวันจากวันละ400ถ้วยก็จะเป็นประมาณ600-700ถ้วยประมาณนี้ครับ
ค่ะร้านขายมานานหรือยังคะ
ปีนี้ปี26ครับ
แล้วก่อนหน้านี้เคยขายที่อื่นมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยครับสมัยก่อนผมทำผับอยู่พาต้าท่านมท.1เขาจัดระเบียบ ปิดไปประมาณ20 กว่าปีแล้วครับโฟกัสแดนซีซ่าจูเนียร์ ตอนนั้นก็เป็นหนี้เขาเยอะนะ เป็นหนี้ 4-5 ล้านนั่นแหละ สองคนผัวเมียก็เลยมาคิดสูตรทำก๋วยเตี๋ยวกันแฟนเป็นแม่ครัวอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะคุณต่าย
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไม่เห็นอ้วนแล้วกินเก่งไม่เห็นอ้วนแล้ว
<chuckles> วันนี้มาทานก๋วยเตี๋ยวอะไรคะเมนูไหน
วันนี้มาสั่งกลับบ้านค่ะ เดี๋ยวไปทานกับเพื่อน พอดีได้คิวแล้วเดี๋ยวจะไปรับเพื่อนก่อนค่ะ FC อยู่แล้วค่ะดูทุกคลิปเลย
อ๋อ ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ได้เจอตัวจริงดีใจค่ะ
โอ้ดีใจเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังไม่เห็นหน้าชัดๆเลย
อันนี้ก็สวยอยู่แล้ว เดี๋ยวตอนหน้าจะสวยกว่านี้
ครับ ครับ ผมเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวกับภรรยาผม ก็เลยไปคิดค้นสูตรที่ว่าเจ้าไหนอร่อยๆไปกินทั้งหมดเลยขับรถตลอดไปกินแล้วมาปรับปรุงสูตรแล้วก็มาคิดค้นสูตรแล้วก็มาขายสูตรของตัวเองจริงๆร้านผมเนี่ยถ้ามีตอนนี้น่าจะประมาณ30กว่าสาขาแล้วครับ แต่ว่าผมขายสูตรขาด ขายสูตรคนละ50,000ครับต้องรอชิมครับถึงจะไปอธิบายกับลูกค้าได้
สวัสดีค่ะ
ตลอดนะแต่ไม่อ้วน
ฮะ อ๋อ
ไม่อ้วนเลย
อ๋อ
วันนี้มาทานเมนูอะไรคะ
อ๋อต้มยำ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้นี่มาจาก
เส้นเล็กต้มยำ
เส้นเล็กต้มยำ
อยุธยา
สุดยอด
อู้มาจากอยุธยา
นี่ก็ตามคณะไปพัทยาไปบางแสนไปอะไรเงี้ย
นี่มาจากอยุธยานะครับขอบคุณมากครับลูกขอบคุณ
เพิ่งปลดเกษียณมาปีนี้
โอ้เพิ่งเปิดเกษียณแล้วครับ
ก็เลยออกเที่ยว
ขอบคุณมากนะครับที่มาช่วยค่าเทอมลูกผม
พัทยา ได้ครับ
โอ้ยินดีค่ะขอให้เจริญเจริญนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
ลูกหลายคนไหม
ลูก3คน
ครับไปแล้วครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
แสดงว่าคนรู้จักเยอะ
ยังค่ะตอนนี้คิวอุ้ยเลขสวย99
ผมถึงแจกบัตรคิวไงถ้าไม่มีบัตรคิวเนี่ย ลูกค้าต่อยกันก็มีครับร้านผมอะ
เป็นเครื่องในหมู
ข้างในหมูหัวใจม้ามตับไส้ค่ะ
มันมีที่เด็ดๆเดี๋ยวแนะนำให้พี่เขา
อ๋อ
มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะเย็นตาโฟน้ำใสน้ำตกต้มเลือดหมู ที่ขายดีที่สุดคือต้มยำแล้วก็น้ำซุปหมูสับครับ ที่จะเอาเมนูไหนบ้างครับบอกให้น้องไปเลย
เอาต้มยำ
บะหมี่ยำ เล็กแห้งยำ
ค่ะแล้วก็เย็นตาโฟ
หมูสับน้ำซุปแล้วก็เส้นหมี่ต้มยำเส้นหมี่น้ำตกเนาะ มันมีเย็นตาโฟต้มยำด้วยนะครับทีเด็ดของร้าน
อ๋อ เย็นตาโฟต้มยำค่ะเอาบะหมี่ค่ะ
แบบโกยำเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับหมูสับน้ำซุปลูกค้าชอบกินมากครับวันละ 40-50 โลครับ
ต้มน้ำซุปกันตั้งแต่กี่โมงคะ
ตี 3 ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยลองถูกลองผิดมาประมาณ 5-6 ปีได้ครับ ตอนนั้นเป็นหนี้เขาเยอะมากครับ กลมๆแล้วประมาณ5 ล้านมาตอนเลิกผับมานะ เอามาขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยได้บ้านได้ หลายๆอย่างคืนมาหมดแล้วครับ
ใช้เวลาประมาณนานไหมคะ
ประมาณ10 กว่าปีครับบ้าน2 หลังแล้วก็ หนี้5 ล้านแล้วก็ไปซื้อที่ไว้ที่เชียงรายอีกนิดหน่อยครับ ไม่มีตังค์ก็บอกกันได้บางคน20 บาทก็กินได้ไม่ใช่ว่าผมจะเอาเป๊ะๆเลยมันเป็นไปไม่ได้โอ้ร้านผมมันไม่มีใช่ภัตตาคารไม่มีค่าเช่าใช่ไหมฮะผมต้นทุนผมคือค่าลูกน้องอย่างเดียวคนละ500 500วันละ 4,000 จบเหลือก็เป็นของผมขายวันละ3 หม้อเอง ลูกค้าเป็นผู้มีพระคุณทั้งนั้นแหละครับ สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับลูกค้าผมส่วนมาก ประมาณกี่โมงนะครับ
ชั่วโมงครึ่ง
ประมาณชั่วโมงครึ่งแหละครับคิวสวัสดีครับเฮียแป๊บหนึ่งนะครับ
รอชั่วโมงครึ่งเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
นักชิมนะ
นี่นักชิม นักชิมครับ
ผมคนนักชิมผมนักตามกิน
ขอบคุณครับท่านเศรษฐีที่เมตตา
ไม่ใช่
ร้านก๋วยเตี๋ยวผมครับ
รักษาคุณภาพไว้ดี
ครับขอบคุณมากครับ
แต่หยุดวันจันทร์เนาะ
ผมหยุดวันจันทร์ครับหยุดทุกวันจันทร์ครับ เดี๋ยวถ้าผมมีสถานที่ลงว่าสิ้นเดือนนี้ว่าจะย้ายเข้าร้านข้างๆนี่แหละครับห้องแถวเป็นตึกแถวอะไรก็ว่าไปครับจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยเจ้าหน้าที่จะได้ไม่หนักใจแทนผมด้วยที่ผ่านมาก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความเมตตาและปราณีผมครับครับอะไรนะ คนจะรู้จักเพราะขายตรงนี้มานานมาก โอ้เปิดมาสัมภาษณ์แม่
1 ชั่วโมงในการรออยู่จ้ะ
เอาอิ่มแล้วก็อ๋ออันนี้มาจากบางใหญ่ หนูมานี่เลยลูกเรามาก่อนนะโต๊ะไหนว่างลูกเข้าไปนั่งเลยนะเดี๋ยวลุงเรียกตามคิวอยู่แล้ว จุดขายคือพริกกับถั่วถั่วคั่วเองนะครับวันละ14 โล คั่วทุกวันครับเดี๋ยวถ้ามีกลิ่นหืนกลิ่นอะไรก็ไม่คิดค่าก๋วยเตี๋ยวครับ ต่อไปคือพริกนะครับคั่วทุกวันนะครับ2 โลครึ่งถึง3 โลครับ สักครู่นะครับ นั่งนานๆจนน้ำแห้งหมดแล้วเดี๋ยวผมแถมน้ำให้นะ แถมกระเจี๊ยบให้ดีกว่าโอ้ อ๋ออยู่นะอ๋อ เอาตับ บางคน
คิวเราแล้ว 99
ไม่เอานั่นไม่เอานี่เอาต่อไปคิวพี่เขานะ
ได้แล้ว ธรรมดา 45 บาทนะคะ พิเศษ 60 บาท อันนี้สั่งแบบธรรมดามา ชามนี้บะหมี่ต้มยำนะคะ ทีเด็ดของร้านนี้เลยคือต้มยำ มีตับลูกชิ้น ไส้ หมูสับ ถั่วงอก เป็นแบบเส้นบะหมี่เส้นเล็กๆนะ แล้วก็มีเกี๊ยวกรอบ ใส่ผักบุ้งมา รสเข้มข้นมาก เผ็ดเค็มหวานเปรี้ยว ลูกชิ้น
เรามาก่อนนะโต๊ะไหนว่างลูกเข้าไปนั่งเลยนะเดี๋ยวลุงเรียกตามคิวอยู่แล้วคุณพี่จัดคิวไปแล้วเนาะ ได้แล้วเนาะได้ครับได้ครับ
ต้มยำค่อนข้างเผ็ดนะคะ ตับชิ้นใหญ่ signature เป็นต้มยำนี่เข้มข้นครบรสเลยนะคะ จัดจ้านไม่ต้องปรุงเพิ่ม อร่อย
ใครมาสองคนบ้างลูกมาสองคนเหรอครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวลุงคิวต่อไปมาลูกมานั่งกับป้านี่พี่มาคนเดียวเนาะผมนั่งทุกคนนะอ๋อสองคนเหรอ พี่เข้ามาพี่ดูจากป้ายรถเมล์ที่เบี่ยงเข้ามาพี่ต้องเดินมานิดหนึ่งเพราะว่ารถจอดเต็มหมดแล้วครับ
หือกล้วย รสชาติเข้มข้นเลยอ่ะ
ครับครับครับพี่หาที่จอดแถวนั้นแหละครับแล้วเดินไปนิดนึง เพราะว่ามาทางร้านแล้วก็ต้องเลยไปจอดหน้าโรงเรียนวัดดุสิตอะครับ
หมูสับน้ำซุปชาม 60 บาท น้ำซุปมีรสชาติหวานเค็มหมูสับนุ่มหมูสับแบบมีมันผสมนะ สั่งเส้นหมี่มานะคะเส้นหมี่น้ำตกโอ้น้ำแบบน้ำขลุกขลิกน้ำเข้มข้นนะคะมีลูกชิ้นอยู่ประมาณ3ลูกมีตับมีเครื่องในใส่ถั่วงอกผักบุ้งแล้วก็โหระพามา เดี๋ยวคลุกหน่อยเขาปรุงมานะ เครื่องปรุงนี่น่าจะต้องเอาเก็บเลยอะไม่ต้องปรุงแล้วรสเข้มข้นมาก ให้ดูน้ำตกดิน้ำข้น เปรี้ยวเค็มหวานไม่ต้องปรุง บวกกับเส้นหมี่อื่นหน่อยนะ <chuckles> น้ำเลยแห้งแล้วเริ่มแห้ง เข้มข้นมากนะคะ ลูกชิ้นหมู ถ้าใครมากินร้านนี้ต้องทำใจรอคิวประมาณไม่ต่ำกว่า1ชั่วโมงนะ ต่ายมารอคิวประมาณ2ชั่วโมง น้ำซุปก็อร่อยหมูดีรสชาติเข้มข้น เหมือนกินแกงจืดหมูสับ กินกับข้าวเปล่าได้สบาย
หนูขยับมา ร้อนไหมอ่ะ อย่าไปนั่งใกล้ๆพี่เขาหน่อยนี่เอานี่ออก ไม่เป็นไรเอาลูก อย่างนี้ก็น่าจะดีกว่า
เส้นเล็กต้มยำแห้ง ปรุงรสชาติมาแล้วอุ้ยใส่พริกถั่วอร่อยนะถั่วหอมนะ ดูกากหมูดิ อันนี้มีหมูสดมีตับลูกชิ้น ขอคลุกก่อน ถ้าใครชอบก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้นะคะรสเข้มข้นจัดจ้านนะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ ต่ายจะหาร้านก๋วยเตี๋ยวที่รสชาติอร่อยอย่างนี้มาฝากอีกค่ะ รสชาติจะหวานนำนะหวานเผ็ดเค็มเปรี้ยว อร่อยนะรสชาติดีอ่ะปรุงรสชาติมาดี
05ครับ05
อ๋ออันนี้เรียงใหม่ละ ตับนุ่มหมูนุ่ม คนเยอะตั้งแต่ต่ายมาจนตอนนี้คนยังไม่ซาเลย เยอะกว่าเดิมอีกอะ
ก๋วยเตี๋ยวไม่เอาเลยใช่ไหม
บะหมี่เย็นตาโฟต้มยำ
เดี๋ยวนะ
เย็นตาโฟจะมีเลือดมานะคะ
ได้คิว
มีหมูสับมีหือกล้วยมีลูกชิ้น
คิวที่ 13 เอาออกก่อน
ผักบุ้ง รสชาติคล้ายกันแต่ว่าจะเปรี้ยวนำ แต่ต่ายอะชอบแบบเส้นบะหมี่เส้นเล็กๆอย่างเงี้ยแหละ ชอบกินเส้นบะหมี่ คิวที่เท่าไหร่คะ โอ้09เริ่มต้นใหม่ แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะ ทีเด็ดก็คือว่าปริมาณเยอะ แล้วก็รสชาติเข้มข้นจัดจ้าน ไม่ต้องปรุงเพิ่ม รสชาติถึงเครื่อง
อร่อย คุ้มค่าที่รอคอย
ตรงมาตรงท่าน้ำพระปิ่นเกล้านะครับฝั่งธนของเรา ก่อนจะยูเทิร์นใต้สะพานพระปิ่นเกล้าครับจอดรถได้ครับแต่ว่าระวังป้ายรถเมล์นิดหนึ่งครับ มีสาย81กับ57นะครับมาถึงร้านเลยครับ ข้างหลังก็จะเป็นกายภาพบำบัดครับ
อร่อยนะคะ ประทับใจรสชาติ วัตถุดิบก็อร่อย หมูสับนี่อร่อยเลย ตับนุ่ม หมูนุ่ม ประทับใจที่รสชาติ ยังไงช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันวันศุกร์หน้าตอน1 ทุ่มค่ะ สวัสดีค่ะ ไปเดินย่อยต่อ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่1วิวก็ดีใจละค่ะ แล้วเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ